สวัสดีครับวันนี้เรามาพูดความรู้ขลุ่ยกันอีกสักครั้งหนึ่งบังเอิญเมื่อคืนมี FC นะครับ เป็นผู้ใหญ่แล้วล่ะนะครับเป็น นายทหารเกษียณราชการนะครับพันเอกนะครับท่านติดตามดูคลิปความรู้ขลุ่ยมาโดยตลอด แล้วก็บอกว่ามีประโยชน์มากอยากให้ทำคลิปอยู่เสมอๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสอนหรือคลิปให้ความรู้นะครับในเรื่องของการสร้างขลุ่ยในเรื่องของการเป่าขลุ่ยหลายๆอย่างนะครับแล้วท่านก็ได้อุดหนุนมานะครับสั่งขลุ่ย innotation C innotation กับ B flat innotation 2 เหลานะครับ ท่านก็สั่งขอเป็นเมาส์พิเศษ ด้วยนะครับนั่นหมายความว่า ขลุ่ยท่านสั่ง2เหลาแต่ท่านสามารถเป่าได้4คีย์ท่านสั่งคีย์ C กับ B flat ท่านสามารถเป่าคีย์ C sharp ก็ได้คีย์ B ก็ได้นะครับนี่คือเราที่ผมทำเสร็จแล้วสั่งเมื่อคืนนะครับวันนี้เสร็จแล้วนะครับเลิกเรื่องวาทกรรมกันว่าสั่งขลุ่ยกันทีเป็นเดือนนะครับจริงๆแล้วเป็นเดือนไม่มีอะไรครับก็คือหมักงานนะครับแล้วก็สร้างคุณค่าให้ดูว่าทำยากทำเย็นจริงๆแล้วขลุ่ยไม่ได้ทำยากขนาดนั้นนะครับ ช่างเดี๋ยวนี้ก็วิสัยกันอย่างนี้แหละครับก็ปล่อยเขานะครับอันนี้ผมทำเสร็จแล้วอันนี้คือขลุ่ยคีย์ C ธรรมดาและใช้เมาส์ปกตินะครับต่อมาขลุ่ยอีกเหลาหนึ่งนะครับที่ท่านสั่งไว้เป็นสีขาว อันนี้คือคีย์ B flat แต่ผมใส่เมาส์ปกติเอาไว้เห็นไหมเมาส์พิเศษเอาไว้นั่นแสดงว่า ถ้าผมใส่เมาส์พิเศษอันนี้คือคีย์ B flat ถ้าใส่เมาส์นี้เป่ามาต้องเป็นเสียง B นะครับเป็นคีย์ B ส่วนอันนี้คีย์ C เป่าออกมาก็เป็นคีย์ C ถ้าผมเอาเมาส์พิเศษอันนี้มาใส่อันนี้นะครับมันก็จะกลายเป็น C sharp และถ้าผมเอาเมาส์ปกติมาใส่ที่คีย์ B flat มันก็กลายเป็น B flat ก็เท่ากับ2คูณ2เห็นไหมครับประหยัดเงินซื้อขลุ่ย2เหลาได้4คีย์นะครับแทนที่จะซื้อขลุ่ย4คีย์นะครับซื้อขลุ่ย2เหลาได้4คีย์นะครับตอนนี้โปรโมชั่นเรามีแล้วนะครับใครอยากได้ใครอยากจะครอบครองนะครับสั่งมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูอันนี้คือคีย์ C ธรรมดานะครับคีย์ C ธรรมดาซึ่งหลายๆ ครั้งผมเคยทดสอบมาตรฐานขลุ่ยนะครับขลุ่ยที่มันมีความสมมาตรของเขาเนี่ย โดยพื้นฐานเนี่ยผมให้เช็คแค่ inno ก็คือ คู่โดกับคู่เรพอแล้วแต่จริงๆถ้าสมมาตรมันสมบูรณ์สุดๆแล้วเนี่ยมันจะเช็คได้เยอะนะครับคือความสมบูรณ์ของขลุ่ยนะครับที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มาตรฐานที่มันต้องสร้างขึ้นเนี่ยอย่างขลุ่ยเราเนี่ยแต่เป็นขลุ่ย4ท่อน ฉะนั้นถ้าพูดว่าขลุ่ย3ท่อนปรับคีย์ได้4ท่อนผมปรับได้ดีกว่าแต่ผมไม่ยืดฮะผมมีไว้ถอดเก็บผมไม่มาหลอกลวงคนนะครับว่ายืดเปลี่ยนทรงเปลี่ยนเสียงอันนี้ผม ย้อนหลังของการ test ขลุ่ยอีกทีหนึ่งนะครับอย่างที่บอกก็ปิดหมดนะครับ โดต่ำและโดสูง แล้วก็โดค้ำนะครับ และโดอีกอันก็คือโดนิ้วนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ทีนี้ ความเป็น perfect ของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าความสมบูรณ์ของลำขลุ่ยเนี่ย เมื่อ perfect มันเกิดขึ้นมันจะมีคู่5ซ่อนอยู่ด้วยอีกลองดูนะครับ ผมเป่าซอน แต่ผมจะเป่าซอนของคู่5ด้วย เห็นไหมฮะ ทำไมได้2อันคือในเชิงอย่างเงี้ยอย่างขลุ่ยดนตรีไทยเนี่ยชอบจะไปทำเป็นลักษณะของคู่ควงเห็นไหมครับ เขาชอบจะเป็นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วมันมาจาก perfect ตรงนี้ความสมบูรณ์ที่เกิดขึ้น ดูนะครับผมจะเป่าคู่โดกับคู่ซอน คู่ซอน เห็นไหมครับ นี่คือขลุ่ยมาตรฐาน มีความสมมาตรจะต้องเกิดอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับลองไปเช็คขลุ่ยของท่านดูนะครับว่ามันได้สมมาตรไหมแต่ไม่ต้องตกใจนะครับอย่างที่ผมบอกว่าบางขลุ่ยบางท่านอาจจะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะถือว่า ความละเอียดความละเมียดละไมแตกต่างกันอันนี้เรากลับมาดูขลุ่ยของ คุณลุงที่สั่งเมื่อวาน ขลุ่ยคีย์ซีผมก็จะเทสลักษณะเดียวกันให้ดูก่อนจะส่งนะครับ เห็นไหมฮะ3จุด ต่อมาเช็คที่ซอน โด นะคู่มาตรฐานโดซอน เล นะฮะ แล้วก็เป่าอันนี้ผมทำลมค่อนข้างจะปานกลางนิดนึงนะครับ ไม่ลมไม่ให้เบาเกินไปเพราะถ้าเบาเกินไปแล้วเนี่ยเสียงต่ำจะไม่มีน้ำหนักนะครับเวลาเราจะเร่งดังนิดนึงมันก็จะวิดขึ้นเลยอันนี้ก็ต้องเป่า คือฝึกกระบังลมของเราให้มีความแข็งแรง นะครับอันนี้ก็คือคีย์ C อันนี้กลับมาที่ขลุ่ยพิเศษคืออะไร อันนี้ที่ผมบอกว่าคือขลุ่ยคีย์ B flat แต่ผมใส่เมาส์พิเศษแสดงว่าต้องเป่าเป็น B อ่ะเราก็มาเทียบกันเลยอันนี้คือขลุ่ยคีย์ B ขลุ่ยคีย์ B นะฮะ ส่วนอันนี้คือ B flat แต่ใส่เมาส์พิเศษ เพื่อจะเป็นคีย์ B เราดูว่ามันคนละคีย์จริงไหมเห็นไหมครับเจาะไม่เหมือนกันเลย เห็นไหมครับ เจาะไม่เหมือนกันเลย เรามาดูเสียงนะครับอันนี้เสียงขลุ่ยคีย์ B นะครับ อันนี้คือขลุ่ย B flat เสียงเดียวกันเลย อันนี้คือคุณลักษณะพิเศษของเมาส์เปลี่ยนเสียงที่ผมได้ทำนะครับแล้วก็คิดค้นนะครับ หลายคนก็อยากจะพยายามจะลอกเลียนแบบนะครับเดี๋ยวก็สร้างวาทกรรมกันมาอีกมากมายนะครับเพราะว่ากลุ่มขลุ่ยเนี่ยผมบอกตรงๆว่าเราน่าจะช่วยกันนะครับพัฒนาขลุ่ยไทยให้ไปได้ไกลนะครับ ไม่ใช่มานั่งไร้สาระเหมือนเด็กๆอ่ะอย่างขลุ่ยเรานี้ ไหนๆก็พูด ก็เอาไปบูลลี่กันว่าปากเป็ดเห็นไหมฮะ ปากเป็ดน้ำยาล้างห้องน้ำคือคนพวกนี้มันถ้าพูดแรงๆก็คือแบบหยาบมากนะครับความรู้ไม่มีนะครับจริงๆแสดงว่าเขาไม่เคยเห็นไอ้นี่คือนี่ครับผมไม่ใช่เป็ดรู้จักไหมครับสเปกอน มันคือจุ๊บของลำโพงชั้นดี ผมเอามาดัดแปลงเป็น เมาส์เพื่อที่จะสามารถเป่าได้ทุกมุมทุกองศา และมีช่องระบายลม พวกคุณไม่รู้พวกคุณก็ไปพูดกันว่าปากเป็ดห้องน้ำมันบ่งบอกเลยนะครับว่าวุฒิภาวะของกลุ่มคุณนี่ต่ำและกระจอกมากนะครับอันนี้ผมให้ดูแล้วขลุ่ยเหล่านี้พิเศษอย่างไร พิเศษอย่างไรขลุ่ยเหล่านี้คือมันก็คือกึ่งกึ่งวาซูผมยกตัวอย่างนะครับ ผมเป่าดูให้นะ มันจะตรงกับคีย์อะไร เราก็มาเทียบดู มันตรงกับคีย์ C เห็นไหมครับ นี่คือขลุ่ยคีย์ C แต่มันไม่ใช่คีย์ C ธรรมดา ถ้าวันหนึ่งผมหยิบขลุ่ยคีย์ G มานะครับ ต่ำลงไปอีก4เสียง ขลุ่ยเหล่านี้ก็ยังต่ำได้ตอนนี้ยังต่ำไม่ถึงเห็นไหมครับ ผมจะทำให้ต่ำลงได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนขลุ่ยนะครับใช้ขลุ่ยเหลาเดิมดูนะครับ ว่ามันจะต่ำได้ไหม มันต่ำเท่าคีย์ G อันนี้หรือยังดูนะครับ เสียงเดียวกันเลยแสดงว่าขลุ่ยเราเนี้ยเป็นคีย์ C ก็ได้เป็นคีย์ G ก็ได้อันนี้คือขลุ่ยลักษณะขลุ่ยพิเศษ เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่อยากพกขลุ่ยหลายเหลานะครับก็สั่งได้เหมือนกันอันนี้คือขลุ่ย C แล้วก็เป็น G นะครับแล้วลักษณะพิเศษของมันเวลาเราเป่าคีย์ G เนี่ยนิ้วจะคล้ายๆ recorder แต่ถ้าเป่าคีย์ C ก็จะเป็นขลุ่ยไทย ไม่ต้องพกขลุ่ยสองเหลา คุณไม่ต้องพกขลุ่ยแบบนี้ คุณถือเหลานี้เหลาเดียว ผม test ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับช้าๆนะครับผมเป่าคีย์ G ให้ดูนะครับ เทียบกับคีย์ G นะครับนี่คือ G ต่อมาผมจะเป่าคีย์ C ขลุ่ยคีย์ C ผมก็จะขลุ่ยเหล่านี้ไปเป็นคีย์ C เหมือนเดิม เห็นไหมฮะ อันนี้คืออีกโมเดลหนึ่งของวาซูนะครับในแนวตรงซึ่งก็มีไอ้ช่างลอกเลียนแบบพยายามจะลอกเลียนแบบประเดี๋ยว ถึงเวลาอันเหมาะควรแล้วก็คงจะได้รับโทษทัณฑ์กัน ทั่วหน้านะครับไอ้พวกลอกเลียนแบบปากดีปากกล้าขาสั่นนะครับ อันนี้สรุปนะครับอันนี้ทำมาจากสเปกอน ไม่ใช่น้ำยาล้างห้องน้ำอย่างที่พวกคุณเอาไปล้างปากกันนะครับ แล้วก็ อันนี้ขลุ่ยสองเรา C กับ G มาอยู่ที่เราเดียวกันนะครับวันนี้จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ขลุ่ยแล้วก็ ขลุ่ยคีย์ C กับคีย์ B flat มีเมาส์พิเศษ เมาส์พิเศษสามารถเปลี่ยนคีย์ได้ครึ่งเสียงหมด ซื้อขลุ่ยสองเราเป่าได้4คีย์นะครับช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับหลายๆครั้งที่ผมออกคลิปผมไม่เคยโฆษณาขายของเลยนะครับแต่ผมมีความรู้สึกว่า หลายคนก็อยากจะรู้รายละเอียดนะครับสอบถามกันมาได้นะครับเรื่องขลุ่ยนะครับอย่าไปเชื่อวาทกรรมลวงโลกขลุ่ยสามท่อนอย่างนู้นอย่างนี้นะครับว่ามันอะไรอย่างนู้นอย่างนี้นะครับไม่ต้องไปเชื่อแล้วครับนะครับเพราะเขาไม่ได้มีความรู้เขาเป็นช่างกลึงกันนะครับอีกคนก็เป็นพวกเจ๊ขายคอมอะไรพวกนี้ประมาณนี้นะครับสงสัยเรื่องขลุ่ยโทรมาถามกันได้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลงความรู้เรื่องขลุ่ยบางค่ายเนี่ยทำไมเป่าแล้วมันเสียงแหลมแล้วทำไมมันไม่มีเนื้อนะครับมันอยู่ที่วิธีการทำนะครับว่าเขาทำอย่างไรถึงไม่มีเนื้อแต่บางคนอาจจะชอบเพราะมีความรู้สึกว่าเป่าง่ายเป่าเบาแต่โดยนักเป่าโดยปกติเราจะไม่ชอบนะครับเพราะบางทีเราต้องการเน้นเสียงต่ำที่มันดังหน่อยพอเร่งลมนิดนึงมันขึ้นเลยนะครับลักษณะตรงนี้เราจะมาให้ความรู้กันนะครับหรือแม้กระทั่งของการอุดดากนะครับหลายคนช่างสมัยเนี่ย ก็ยังคิดว่าการอุดดักคือการแก้ปัญหาทำให้ขึ้นเสียงสูงได้ง่ายไม่ใช่นะครับการอุดดักเนี่ยถ้ามันมีผลต่อเสียงสูงมันก็มีผลต่อเสียงต่ำด้วยนะครับนี่คือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับขลุ่ยที่ดีมันจะต้องมีความสมมาตรของมันนะครับว่าอะไรมันลงตัวที่สุดนะครับมีความสมบูรณ์และมีความสมดุลนะครับ รู้จักการชดเชยนะครับรู้จักค่าเบี่ยงเบนนะครับวันนี้ก็คือพูดความรู้ขลุ่ยแล้วต้องการเทสขลุ่ยพื้นฐานให้ ท่านผู้อุปการะคุณได้ดูกันนะครับวันนี้ก่อนที่จะจัดส่งไปวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจเรื่องขลุ่ยนะครับมีปัญหาเรื่องขลุ่ยสนใจอยากจะเรียนผมพูดเลยอยากจะเรียนอยากจะรู้ติดต่อได้นะครับผมยินดีผมไม่หวงครับขอให้เป็นมิตรนะครับผมบอกเลยขอให้เป็นมิตรแล้วก็ผมก็ยินดีผมถือว่าการให้ความรู้คือการให้ธรรมะนะครับโดยที่ไม่ต้องมาสร้างภาพกันแล้วครับไม่ต้องมาเป็นบรมครูหรอกนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะได้อัดคลิปของการสอนใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ